ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชุมชนอยู่เจริญหมู่ สิบเก้า ที่พระประแดงสมุทรปราการนะครับวันนี้มูลที่ธรรมดีของเราร่วมกับภาคีเครือข่าย มากมายหลายองค์กรนะครับก็มาแจกถุงยังชีพวันนี้ห้าร้อยถุงสำหรับห้าร้อยครอบครัวนะครับแล้วก็แจกไปแล้วเนี่ยรวม สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ครอบครัวด้วยกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับมูลที่ประเทศไทยใสสะอาดศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับชมรมเรารักการทำบุญนะครับกลุ่มเรารักกตัญญูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็สโมสรไลออนกรุงเทพรัตนชาติแล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่า ภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับก็มีพี่น้องในหมู่บ้านอยู่เจริญเนี่ยทราบมาว่ามีทั้งหมดเนี่ยหลายร้อยครอบครัวนะครับแล้วก็ประสบปัญหาเดือดร้อนพอสมควรเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับบางท่านก็จะเป็นลูกจ้างรายวันนะครับช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาก็อาจจะไม่มีไม่มีค่าแรงเลยคือไม่มีรายได้เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้มาทุเลา นะครับความเดือดร้อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายที่ได้ช่วยกันนะครับแล้วก็หวังว่าด้วย ความร่วมมือของคนไทยทุกคนนะครับเราก็จะฝ่าฟันวิกฤตการณ์ทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับ
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับสวัสดีครับต้องต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ไม่ต้องถอดเลยเข้ามาได้เลย
ไม่ต้องถอดนะครับผม แล้วคุณคุณคุณลุงเป็นอะไรอะครับ
เป็นทีแรกว่าเบาหวาน
เบาหวาน
อ๋อเบาหวาน
อ๋อแล้ว
แล้วก็
นะครับ
เป็นแผลกาย
มัน
แล้วนี่ไปล้ม
กลายติดเชื้อ
มันเลยติดเชื้อเขาเลยต้องตัด
โอ้
เดี๋ยวให้คุณนายมอบ
เดี๋ยวเชิญท่าน มอบด้วยกันมอบด้วยกันนะ อันนี้เป็นกำลังใจให้ครับจากคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็
อ่ะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
กองทัพช่วยช่วยแพ็คของให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
คุณมูลนิธิธรรมดีที่ช่วยเหลือและกองทัพบก
หนึ่ง
ที่ช่วยเหลือและดูแลคนป่วย ที่สุขภาพที่ไม่ค่อยดีค่ะขอขอบคุณมากมากเลยค่ะ